ตีท้ายครัววันนี้บุกบ้านพระเอกสุดฮอตอดีตเจ้าของฉายาคาสโนวาที่ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อลูกอ่อนได้ข่าวว่าเลี้ยงลูกเก่งมากซะด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับตีท้ายครัวของเรานะฮะบอกเลยว่าวันนี้นะครับบ้านแห่งความร่ำรวย
บุบ
ทำไมอ่ะ
888 เริ่มด้วย 888 ทั้งหมดบ้านเลขที่
อ๋อบ้านเลขที่ 888
นี่อะเนาะ
888ผมว่าเลข8ปุ๊บโอ้โหร่ำรวยเยอะชอบ
มัน อื ม
อ๋อ
แต่วันนี้มาบ้านใคร
38
พระเอก
สายปาร์ตี้
เอาแล้ว สายปาร์ตี้
เมื่อก่อนเนอะคาสโนวา
ต้องมีเขานะ
ใช่แต่ตอนนี้กลายเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ
นี่อาบน้ำเสร็จเมื่อก่อนนี่ลายขึ้นเลยนะลายพรางขึ้นมาเลยนะลายเสือเดี๋ยวนี้ไม่มี
แมวเหมียว เอ อ จริงๆ แบบ
อ๋อจากเสือ
แล้ว
จบแล้วมันจบแล้ว
ไม่มีเสือแล้ว
จบแล้วตอนนี้จบแล้วตอนนี้
แมวอะแมวเพราะว่า มีบุตร
มีบุตรแล้วนะฮะ
กลายเป็นเซียนเลี้ยงลูก
ตกลงบ้านใครเนี่ยพูดนะ
พอส
คุณพอสลันมาแล้วครับสวัสดีครับพอสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้ว
น่ารัก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่อะไรนี่อะไร
พัดลมเดี๋ยวร้อน
อ๋อกลัวลูกลม
option คุณพ่อ
ลูกกลัวลูกร้อ
option option
พัดลม
นอุ้ยตายละ
ชื่ออะไรครับ
น้องโฮม
ไม่ชื่ออะไร
เอาพร
เดี๋ยวชื่อพอส
ว่าแล้วต้องเล่น
ลูกเลยชื่อโฮม
เอาน้องโฮมน้องโ
โอ
น้องโฮมนี่ตอน
้
ฮม
นี้อายุประมาณเก่งๆกันไปว่าน่าสัก
น้องโฮม
ขวบหนึ่ง
ขวบได้ไหม
ประมาณขวบครับประมาณขวบ
โอ้แล้วผมหยิกด้วย
ผมหยิกนี่ได้ใครอ่ะคุณปะหรือใคร
ผมหยิกนิดนึงแต่ว่าน่าจะเป็นพ่อผมปู่
อ๋อคุณปู่เขา
ทางพ่อทางปู่
เขาจะหยิกประมาณนี้
ไปมีลูกตอนไหนวะเนี่ย คืองงกันทั้งประเทศนะ
ผมมีแบบความฝันเอาไว้อยู่แล้วแต่แรกว่าแบบว่าอายุ32มีครอบครัวไม่มีหนี้ตอนนี้มีครอบครัวแล้วแต่หนี้ยัง
แล้วนี่
นี่มา
อยู่
อีกนิดเดียวเกือบจะ
อีกนิดอีกเกือบดีแล้วเกือบดี
มันเติมเต็มแล้วมองในแง่บวกไว้บอส
ไม่อีกนิดเดียวเดี๋ยวพอลูกมาเรียนหนังสืออีกโอ้โห
นี่ไง
ต้องขยันเลยแหละช่วงเนี้ย
เนี่ยวันนี้ขออนุญาตเจาะ
ได้เลยครับ
อะไรลูกอะไรนะอ๋อลูกร้อนไปเข้าในเถอะ
ไปเข้าข้างในดีกว่า
โอ้โหนี่ก็บอกลุงพอบอกลุงลุงก็ happy
ใช่ไป
ลูกไม่น่าร้อนแต่ว่าลุงร้อน
ไป
เอา
แล้ว
เถอะ
ไปข้างในไปข้างในเอาไปข้างใน
ร้อน
เอาเชิญเลยครับเชิญฮะขอบคุณมากฮะ
เชิญครับ เชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เห็นบอกว่าตีท้ายครัวเคยมาที่บ้านนี้แล้ว
ใช่เดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ใช่
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
เคยมา
เปลี่ยน จากบ้านที่ปาร์ตี้เดี๋ยวนี้มีแบบนี้
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นอะไร
เป็นโต๊ะทานข้าวไหม
นี่จริงๆโต๊ะนี้อยู่นี่
อ๋อตรงนี้
เราน่าจะ
แล้วก็ลูกจริงๆอะโฮมอยู่ตรงนี้แต่เวลาคนมาบ้านอะไรแล้วแบบเสียงดังไงก็เลยแบบแอบเข้าไปอยู่ในมุม
แต่ว่าคุณเลี้ยงแบบ24ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
เต็มตัวคนเดียว
ไม่มีพี่เลี้ยง
อยู่ไม่ได้มีพี่เลี้ยงครับ
ฮะจริงเหรอ
ไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีพี่เลี้ยง
อ้าวแสดงว่าไม่ละครอะไรไม่ทำไม่รับไม่ทำไม่ทาน
รอเขาโตอีกนิดนึงแต่ว่าช่วงนี้ก็
โอ้โถ
ทำงานก็จะง่ายๆว่าขอแบบเลิกไม่เกินทุ่มอะไรเงี้ยเพราะว่าทุ่มต้องมาพาเขานอนเพราะว่าคนอื่นพานอนแล้วเขาไม่นอน
อ่า
นี่เข้าวงการแน่นอนไม่มองลุงเลยมองแต่กล้อง
เออ
แล้วถ้าสมมติวันหนึ่งจำหมายถึงว่าจำเป็นที่จะต้องฝากแล้วจะฝากใครอ่ะ
พอดีพี่บ้านพี่สาวแม่ก็พ่อผมอยู่ใกล้ๆกันหมดพ่อก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆ
ก็ให้
พอจะฝากได้แต่ยังไงตอนเย็นก็ต้องมารับเอามานอนด้วย
ยังไงก็ต้องมารับ
เรื่องพวก skill เลี้ยงลูกเนี่ยมันยากกันนะคุณไปเรียนยังไงอ่ะคุณเริ่มยังไงก่อนอ่ะตั้งแต่
คือ
เริ่มจากศูนย์ไหม
เริ่มจากศูนย์เลยไม่รู้เรื่องเลยแล้วตอนแรกๆบอกเลยว่าไม่ค่อยกล้าจับ
เพราะเล็ก
เพราะว่าตอนจับเขาแรกๆคือเขายังไม่กี่วันกลัวคออย่างเงี้ยยากสุดคืออาบน้ำแรกๆ
เด็กนิดนึงเข้ามา feel เด็กนิดนึง
แต่ชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนไปเลยถูกไหมพอจากที่แบบเพื่อนเยอะไปเจอเพื่อนปาร์ตี้ไปแบบอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องทุกวันนี้ก็คืออยู่กับโทรศัพท์เยอะอยู่ในกลุ่มแม่และเด็กอยู่
ใช่
ต้องอยู่เพราะว่าบางอย่างเราไม่เป็นน่ะ บางทีเราไปนั่งอ่าน search ว่าการเลี้ยงเด็กเลี้ยงยังไงจากหมออย่างเงี้ยหมอแต่ละคนก็สอนไม่เหมือนกันบางทีผมใช้วิธีไปโพสต์เอาตามกลุ่ม
ให้เข้ามานั่งในคอกแล้วให้กูนั่งคนเดียว
เราต้อง
ไม่เข้ามานั่งเลยล่ะ
พี่แต่เขาก็ไม่ร้องไม่ตกใจไม่กลัวคนไม่อะไรเนาะ
ปกติขวบนึงนะเขาจะแบบไม่เอาเลยนะเจอคนเยอะๆนั่นเลยอ่ะ
อยู่เป็นเด็กอ่ะจะพูดเลยนะว่าเลี้ยงง่ายติดจะได้ติดพ่อจะได้ติด คือไม่น่าเชื่อเพราะว่าเขาซิ่งซ่าไง
ใช่
คือเขาเข้าวงการแต่เด็กเขาก็ซิ่งซ่ามี
ก็ยังใช้ชีวิตวัยรุ่นอยู่ด้วย
อะไร ก็บอกแล้วว่ามันเร็วมากเลยนะพี่เพราะว่าครั้งที่เรามาสัมภาษณ์เขายังมอเตอร์ไซค์
ยัง
อะไรยังโอ๊ยแบบก็มาอีกทีเอ้ามีคอกแล้ว
เดี๋ยวมันไอ้ซ่านี่มันซ่าขนาดไหนวะซ่ามันขนาดไหนบอส
เด็ก
ผู้ชายวัยรุ่นนะพี่
เหี้ยว
เหี้ยว
ก็ปาร์ตี้เที่ยวดื่มอะไรอย่างเงี้ย
จัดหมด
จัดหมด
สาว
มีบ้าง
สาวนี่ว่าเยอะแน่เลยใช่ไหม
ไม่มีแฟนไงแล้วก็แบบก็คุย
คบมากสุดกี่คน
ถ้าคบมากสุดคนเดียว แต่ถ้าไม่ได้คบก็ว่ากัน
เอาแบบไม่ได้คบเลยไม่ได้คบแบบไม่ได้คบแต่คุยพร้อมๆกัน
สมัยเด็กๆก็มีคุยหลายๆคนอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ธรรมดาหรอกเขาถึงได้ฉายาคาสโนวา
เขาได้มานะ
คือ
แต่เขาจะเงียบ
คนนู้นเขาก็คาสโนวาไหม
โอ้
ยคนนี้ไม่มีอะไรเลย เหมือนผ้าพับไว้นี่ดูทุกวัน
เหมือนผ้ายับที่พับไว้เลยอ่ะ
นี่เรียบร้อยขนาดพับเพียบเยี่ยวอ่ะ
คือเราก็อยากรู้ไงไอ้คำว่าคาสโนวาเนี่ยคือได้ยินมาพอดมานานแล้วว่ามันเป็นคาสโนวาแต่ว่ามันจะขนาดไหนวะ
ถามพ่อเขาเลยไหม
ถามพ่อไหม
พ่ออยู่
พ่ออยู่ป่ะ
พ่ออยู่เชิญพ่อ
พ่อค่ะ
พ่อครับสวัสดีครับนี่
เอาพ่อมาเลยจบ
นี่คุณพ่อ
รู้เรื่อง
นี้เลยนั่ง
พ่อเชิญนั่งบนแท่นเลย
ถามพ่อเลยตอนสมัยแบบแต่ก่อนเนี้ยแสบไหม
แสบเหรอแสบ
เหี่ยวไหมพ่อ
เรียกอะไรแสบตอนเรียนมัธยม
สมัยนู้นที่เขาเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยที่แบบว่าช่วงแบบฮอตๆเนี่ยมีสาวๆตีกันไหมพ่อ
ตีท้ายครัว